สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องตะเกียงเจ้าพายุ ดวงแรกที่น่าใช้มากๆ ก็คือตะเกียงเจ้าพายุ บัตเตอร์ไฟนะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็ยังผลิตจำหน่ายอยู่ และอะไหล่ก็หาง่าย ตามร้านต่างๆ เกลียวตรงรุ่น ใช้งานได้ดีครับ แต่นี่ ที่จะมาพูดให้ฟังนี่ก็เพราะว่า ตะเกียงยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเนี่ย มัน บางทีเนี่ยอะไหล่ไม่ตรงหายาก ซึ่งทุกวันนี้มันก็ไม่มีผลิตแล้วนะครับ แต่ก็ตะเกียงที่ตั้งอยู่นี่ก็ไม่มีตะเกียงบัตเตอร์ไฟหรอกนะครับ มีดีล่าคบเพลิง มีลาด้าสิงโตกระโดด มีเอ็กไลท์นกยุง มีตาวัวคาวแบน อย่างเงี้ยครับ แต่ก็จะมาจุดตะเกียงให้ดูด้วย จะได้ไม่เบื่อ ก็คือเนี่ยครับ ในถังเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันก๊าซนะครับ เต็มปากขวดเบียร์เลยนะครับ แล้วก็ถอดสูบเอาไปชุบ แอลกอฮอล์100เพราะว่ามันเป็นหนังแท้ครับ จะเอาถ้วยแอลกอฮอล์ใส่ถ้วยอุ่นแอลกอฮอล์ ก็ทำการจุดเลยก็ได้ครับ ทีนี้ก็รอ เพราะว่า ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมครับ แล้วเวลาจุดเนี่ย เราก็จะรีบจุดกันนะครับ เราก็จะใส่แค่ถ้วยเดียวแล้วก็จุดกันอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเผาให้หลักร้อนเลยครับ ต้องเผาให้หลักร้อนเลยครับ เผาไปเลยครับ 3ถ้วย 4ถ้วย แล้วการจุดตะเกียงจะไม่มีปัญหาครับ คือมันเป็นอย่างนี้ ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ สังเกตจากการจุดนะครับ ถ้าจุดโดยไส้เนี่ยที่หลักไม่ร้อนเนี่ยครับ ไส้เนี่ยมันจะกลมติดฝักบัวเลยนะครับ เหลือลูกเล็กนิดเดียว คือไส้ของตะเกียงเนี่ยจะบอกการจุดเลยครับ ไส้มันจะไม่กลมยาวแบบนี้ครับ ผมจุดตะเกียงไส้กลมยาวทุกลูกเลยนะครับ เหมือนกันหมด เหตุเพราะ ผมถูกฝึกมาแบบนี้ ผมก็จุดตะเกียงแบบนี้ ไม่เคยแบบเล่นจุดนะครับ ถ้วยเดียวแล้วเอาเลยไม่เคย ตัวผมเองจุดตะเกียงใจเย็นเผาจนหลักร้อนเต็มที่อะครับ แล้วตะเกียงก็ไม่มีปัญหา หลายคน บอกว่าตะเกียงมีปัญหา หลังจากทำระบบไปแล้ว ผมก็บอกกลับมาเลยครับเนี่ย แล้วผมก็จุดให้ดูตะเกียงก็ไม่เป็นอะไร เขาก็เงียบ แต่ผมก็จุดถ้วยเดียว ผมเปิดใน YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมบอก การจุดตะเกียงนะครับ มันเป็นแมนนวลนะครับ มันเป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซ แล้วอาศัยหลักการผ่านหลักความร้อนให้มันคอนเดนซ์นะครับ ให้มันแปรสภาพจาก น้ำมันเป็นก๊าซร้อน เปลี่ยนจากก๊าซร้อนเป็นก๊าซแรงดันอย่างเงี้ยครับ คือมันจะรีบไม่ได้หรอกครับ สังเกตนะครับ คนที่จุดตะเกียงเป็นเนี่ย ไฟจะไม่ลุกท่วมหัวตะเกียงครับ แล้วไส้กลมสวยหมดนะครับ ทุกตัว เหตุผลเพราะว่า พอจุดตะเกียงตอนหลังมันร้อนนะครับ นี่แหละครับ เป็นหลักการง่ายๆ นี่ก็เอามาแบ่งปันนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูครับ ว่าสิ่งที่ผมบอกนั้นมันเป็นประโยชน์จริงหรือไม่ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ครับ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ก็มันไม่ได้แบกนี่ครับ ฟังดูแล้วก็ลองทำดูก็รู้ แล้วผลท้ายที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นว่าเราจุดตะเกียงแล้วไฟไม่ลุกท่วมหัวตะเกียง นั่นคือเราจุดตะเกียงถูกต้อง นี่แหละครับ และคราวนี้ เวลาทำตะเกียงซ่อมตะเกียงหรือจะฟื้นฟูตะเกียง มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงอะไหล่นี่แหละครับ อ้าวหลักวนเกลียวไม่ตรงนะ ไม่ใช่ของมันนะ หายากนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันจะมีคำ พูดว่า ตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่อะใช้กันได้หมด ไม่จริงครับ เกลียวอะครับ ตะเกียงผลิต จากคนละประเทศ เพราะฉะนั้นน่ะ อัตราที่ใช้วัดน่ะมันก็ต่างกันครับ มันจะเท่ากันได้ยังไงครับ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกเกลียวนิ้วเกลียวเซนนะครับ ไม่ต้องพูดว่ามาตราอังกฤษ มาตราเมตริก มาตราเราจะไม่พูดปวดหัวครับ เข้าใจยาก เอาเป็นว่าเกลียวมันไม่เท่ากันครับ ผมจะบอกให้นะ ตะเกียงเยอรมันเนี่ย103เนี่ยมาเปลี่ยนกระบอกสูบกับผมเป็น 20-30 ลูกครับ เหตุผลเพราะว่าเกลียวมันไม่เท่ากันครับ แล้วเสร็จปุ๊บฝืนเกลียวเข้าไปเสียหมดนะครับ แล้วมันแก้ไม่ได้นะครับ ก็คือก็ต้องเปลี่ยนกระบอกสูบ แล้วตะเกียงลูกเป็นหมื่นนะครับ ลูกหลายสตังค์นะครับ แล้วต้องมาเปลี่ยนกระบอกสูบ ใช่ ไหลได้สนิทอะไรก็จริง แต่ถ้าเป็นช่างเขาดูป๊าดเดียวเขารู้เลยครับว่าตะเกียงเปลี่ยนกระบอกสูบมา ซึ่งมันก็ทำให้เสียของจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าตะเกียงเนี่ย ที่เป็นตะเกียงสะสมนะครับ ไปหาช่างดีกว่า เชื่อผมไม่ต้องมาทำกับผมครับ ทำที่ไหนก็ได้ เหตุผลเพราะว่าคนน่ะที่มีประสบการณ์ในการซ่อมตะเกียงเยอะๆเขารู้ครับ แล้วเสร็จปุ๊บรายละเอียดพวกนี้สังเกตดูนะครับคนรู้ไม่ค่อยพูดหรอกครับ แต่คนไม่รู้โอ้โห แต่ก็นี่นะครับโดยรวมนะครับนี่เราก็มาแบ่งปันความรู้กันว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ที่ผมบอกว่า ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยดวงแรกที่น่าใช้คือบัตเตอร์ไฟเหตุผลเพราะว่า เกลียวตรงครับกระเช้าใหญ่กระเช้าเล็กเท่ากันครับซึ่งติดต่อเลยครับพี่ๆที่ขายอะไหล่ตะเกียงใหม่นะครับใหม่เลยไม่ใช่มือสองหรือของใช้แล้ว ซึ่งของใหม่เนี่ยเวลาเอามาใส่มันก็ใช้ดีครับ ก็เหมือนเราซ่อมรถยนต์นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ทำไมมันจะไม่ดีอะครับ นี่แหละครับนี่ก็มาแบ่งปันกันเหตุผลเพราะว่าถ้าเราจะฟื้นฟู ตะเกียงที่มีอายุเยอะอย่างเงี้ยครับเราก็เปลี่ยนอะไหล่เลยครับ ถ้าเราเปลี่ยนมันก็จบครับปัญหามันก็ไม่มีแล้วมันก็จะใช้งานได้ดีแล้วเข็มนมหนูนี่เปลี่ยนใหม่เลยครับอย่าใช้อันเก่าถึงมันจะใช้ได้เราก็เปลี่ยน ซึ่ง คนที่เอาตะเกียงมาซ่อมก็จะประทับใจครับ นี่แหละครับคืออันนี้ก็เอามาบอกกัน แบ่งปันกันนะครับว่านี่นะ ถามว่าของเก่าที่มันใช้ได้เนี่ยเอามาล้างมันก็ใช้งานได้ใช่ครับแต่อายุมันเท่าไหร่แล้วครับ มันก็ควรเปลี่ยนไหมครับ แล้วเปลี่ยนเสร็จก็เอาตะเกียงกลับไปใช้ได้อีกเป็นปีอะครับสบาย แล้วปีหน้าก็ค่อยมาทำระบบมาล้างกันใหม่ หรือถ้าเราคุกคีอยู่กับตะเกียงเดี๋ยวเราก็ทำตะเกียงเป็นครับเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ใช้ตะเกียงเนี่ยเป็นช่างซ่อมตะเกียงได้อยู่แล้ว เหตุผลเพราะ ว่าคุกคีกับมันทุกวันแล้วก็เวลาคนมาจุดตะเกียงเนี่ยจะไม่มีตะเกียงลูกเดียวครับ เดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มเดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มนะครับเหมือนที่คำโบราณเขามาบอกว่า ตะเกียงเลือกเจ้าของนั่นแหละครับ แต่จริงๆไม่ใช่คนโบราณนะครับจริงๆเป็นเจ้าเรานี่แหละครับชอบตะเกียงแล้วก็ซื้อเพิ่มเองจนมันเต็มเยอะแยะหมดนะครับ โดยพื้นฐานลึกๆแล้วคือชอบ เพราะว่าของพวกนี้ มันต้องใช้ตังค์ครับ ซื้อน้ำมันซื้อไส้ซื้อตะเกียงนะฮะแล้วมันก็ต้องใช้ตังค์เยอะด้วยเยอะไม่ธรรมดาครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมีอย่างน้อยๆก็ต้อง20ลูกอะครับ นั่นแหละครับเงินทั้งนั้นครับ นี่ก็เลยมาทำคลิปไว้เผื่อว่าคนที่แบบเริ่มต้นจุดตะเกียงใหม่อย่างเงี้ยครับจะเริ่มใช้ตะเกียงลูกแรกเนี่ยผมแนะนำเลยบัตเตอร์ไฟครับอะไหล่หาง่ายแล้วก็เป็นอะไหล่ใหม่ด้วย ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีจำหน่ายอยู่เยอะแยะครับ พี่ๆหลายๆท่านในห้องตะเกียงต่างๆพิมพ์ครับ search ดูหาดูใน Facebook ใน YouTube มีเยอะหลายท่านเลยครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรามีประสบการณ์กับการใช้ตะเกียงเจ้าพายุ ได้ดีอะครับ แล้วก็ค่อยขยับไปเล่นปีลึกๆ ซึ่งอะไหล่มันหายากอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ พอเผาเนี่ย พอเริ่มร้อนเนี่ย เราก็จะ เริ่มสูบครับ เราจะไม่สูบจนกว่าหลักจะร้อนนะครับ นี่ครับมันแทบจะติดเองเลยครับ เพราะหลักมันร้อนแล้วไงครับ กระบวนการมันสมบูรณ์แล้วครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ หลักชี้ขึ้นเข็มขึ้นครับ ก็เปิดวาล์วครับ นี่ครับติดแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ หนังใหม่ครับ พอสูบไปแป๊บมันก็แห้งเนี่ยครับ หนังมันจะแห้งแบบนี้ครับ เราก็มาชุบ แอลกอฮอล์100ครับ เพื่อเวลาสูบเนี่ยมันก็จะกินลมครับ หนังมันก็ จะอมแอลกอฮอล์100แล้วก็ขยายตัว เวลาสูบมันก็จะกินลม นี่ครับ เห็นไหมครับ จุดติดสมบูรณ์แล้วครับ ตะเกียงเจ้าพายุ ถ้าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับ ทำระบบลมใหม่ ระบบลมสมบูรณ์เวลาจุดเนี่ย แสงก็จะสุกครับ เนี่ยครับ แสงสุกเนี่ยครับ กลมยาวเต็มลูก นิ่ง ไม่กระพริบ ลมเดินเสมอครับ แสงจะไม่ออกเหลืองหรือส้ม เนี่ยครับ เพราะ การทำตะเกียงเนี่ยครับ ถ้าช่างตะเกียง หรือคนที่ทำตะเกียงมานานน่ะ เขาสำรองอะไหล่ตะเกียงไว้แล้วครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าไม่มีอะไหล่สำรองไว้นะครับ ทำตะเกียงเนี่ยไม่นานหรอกครับ แต่ที่รอคือรออะไหล่ ตะเกียงบางตัวนะครับ ถ้าเกิดหาอะไหล่ไม่ได้อย่างเงี้ย ตรงรุ่นอย่างเงี้ย บางตัวซ่อมกันปี2ปีเลยครับ ไม่ใช่ว่าซ่อมตะเกียงนานนะครับ รออะไหล่นาน หาอะไหล่ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ไม่รู้จักพรรคพวก ไม่มีพรรคพวกอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราหาได้ง่ายแป๊บเดียวครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะเลือกตะเกียง ที่มันหาอะไหล่ได้ง่ายครับ หมายถึงตะเกียงดวงแรกที่เราจะใช้นะครับ เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญนะครับ เวลามันมีปัญหาอะไรก็จะเปลี่ยนได้เลย ผมก็แนะนำ Butterfly ครับ แต่ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ถ้าท่านว่าอย่างอื่นดีกว่าก็ตามใจเลยครับ แต่นี่ก็คือบอกคนที่แบบเริ่มจะเข้ามา เล่นตะเกียงนะครับ เพราะว่าอย่างกระเช้าใหญ่ของ Butterfly นี่ก็ราคาไม่แพงครับ ยิ่งซื้อใหม่เลยยิ่งดีครับ กระเช้าเล็กมีขายทั้งทองเหลืองทั้งแบบเหล็กชุบโครเมียมมีหมดนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะได้รับก็คือ ตะเกียงใช้งานได้ดี สมบูรณ์มีปัญหาอะไหล่ก็มีขายซึ่งเป็นอะไหล่ใหม่ไม่ใช่อะไหล่มือสองอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับก็มีเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาถามหลายคน แล้วผมก็ไม่เคยทำคลิปเรื่องตะเกียงดวงแรก เลย นี่ก็ ว่าง ก็มาทำคลิป เอาไว้ครับเผื่อเพื่อนสมาชิกที่เริ่มต้นใหม่จะได้เข้ามาดูแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋ออ๋ออ๋ออย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำไม่เป็นนะครับครั้งแรกเนี่ยก็หา คนทำระบบตะเกียงอะครับทำที่ไหนก็ได้ครับ คือเมื่อตะเกียงสมบูรณ์ในครั้งแรกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับก็คืออ๋อตะเกียงสมบูรณ์นะแสงมันเป็นอย่างนี้นะลมมันดังอย่างนี้นะ เนี่ยครับแล้วเราก็จะสามารถรื้อฝึกฝนเองได้ครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันสมบูรณ์นี่ไงครับ เราได้ยินเสียงแล้วเราได้เห็นแสงแล้วเราได้รู้กระบวนการทำงานของตะเกียงเจ้าพายุแล้ว หากจะต้องเปลี่ยนอะไหล่ใดๆเราก็สั่งมาได้ง่ายๆครับ ใช่ไหมครับเพราะมันยังมีจำหน่ายอยู่ แน่ๆแล้วก็ไม่ต้องไปหายากครับตามร้านตะเกียงเนี่ยหรือพี่ๆเขาที่ขายอะไหล่ตะเกียงใหม่เนี่ยครับ มีหมดครับไม่ต้องกลัวครับบัตเตอร์ไฟเกลียวตรงแน่ๆ เพราะบางทีเนี่ยมันก็ต้องไปวัดเกลียวไว้ถูกต้องไหมครับถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะตรงรุ่นยาก เนี่ยครับก็เลยมาทำคลิป เห็นไหมครับตะเกียงนะครับเวลาจุดติดสมบูรณ์แล้วเนี่ยครับแสงมันสุกอย่างเงี้ยครับสุกใส เลยครับ ถามว่าเร่งหรี่ได้ไหมเร่งหรี่ได้ครับแต่ตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันเนี่ย น้ำมันก๊าซเนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อหรี่ครับถ้าเราหรี่แล้วเนี่ยไม่ว่ายี่ห้ออะไรครับถ้าเราหรี่แล้วเนี่ยเมื่อหลักมันสูญเสียความร้อนมันจะสะดุดนะครับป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 ับอย่างเงี้ยครับเหมือนตะเกียงเสียแล้วเรามาเปิดวาล์วเพื่อให้ตะเกียงติดเหมือนเดิมไฟมันก็จะลุกท่วมเหตุผลเพราะว่าหลักมันสูญเสียความร้อนแล้วครับแล้วมันก็ต้องเริ่มใหม่ นี่แหละครับ นี่ก็มาแบ่งปันนะครับว่า เนี่ยตะเกียงเจ้าพายุมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับมันก็เร่งหรี่ได้ ปกติแต่ว่าถามว่าควรเร่งควรหรี่ไหมไม่ควรครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่ชื่นชอบตะเกียงเหมือนกัน จะได้รู้ข้อมูลว่าอ๋อตะเกียงดวงแรก ที่ควรจะเลือกใช้ ในการจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยบัตเตอร์ไฟ แจ๋วเลยครับเพราะอะไรมีครบ เผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ